ได้มาคิดเลยน้ำท่วม
ยังไม่ได้ได้ปลายเดือน แต่เขารับรองว่าภายในพฤศจิกานี้แหละเมื่อเช้ามาบอกอีก มีข่าวดีมาบอก คนที่ท่วมเกิน3 เดือน เดี๋ยวมีให้ใหม่อีกใช้น้ำเพราะเขาก็จะ3 เดือนแล้ว นายกมาประกาศไงเขาบอก
เขาไม่เป็น
อะ
เขาเป็นไม่ได้
สุทินนายกสุเขาบอกเขาเป็นหมดมกราเลยรีบเซ็นอนุมัติจะย้อนไปบี้ให้เขา <laughs> จะย้อนไล่บี้หมดแหละก่อนจะออกอ่ะ เอออัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
เหี้ย
นี่มึงน่ะอย่าคันโทรหาคนนั้นคนนี้เลย
ไม่ใช่จะไปเอาตังค์นะก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอาตังค์ที่ใคร
ตังค์ที่เมียเนี่ยติดตัว
เอาที่กูไปก่อน
ไม่เอา
เดี๋ยวก็ว่าอีกโทรอะไรไม่รู้เรื่อง
โทรกันเลยวะไปแม่ง
นี่ไงเอาที่กูไปสิ100ก่อนป้าล่ะเติมอะไรเติมน้ำมันมอไซค์
เอาติดตัวไว้เผื่อจะไปเป็นแต่แมวแมวไปแล้ว
มี
แมวไปแล้วมีตังค์นี่
เพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรกูซื้อมาไว้เมื่อวานแล้ว
แมวตังค์นี่
มึงกับมันอย่างนั้นแหละ
ใจ
ถุงข้าวน่ะมีแต่มดนะถุงข้าวอ่ะ
ก็ไม่เอาไง
คนสั่งว่าไม่เห็นมาเอาแล้วเดี๋ยวแช่
ยามเห็นเลยแม่เอาแล้วก็เขาไม่มาเอาหรอกก็ลืม
ลืม
แต่วันนี้มัน
เอา
ไอ้พวกนี้กูบอกวันนี้การร้อนนะ
อุ่นต้องอุ่นนะว่าต้องอุ่นในน้ำร้อนน่ะวางแช่ไปมดมาจากตรงนั้นเหรอ
เออ
ฝนจะมาอีกแล้ว
ได้พอดีก็คือ
แต่ยังไม่รับหลัก เฮ้ยตดทำไมวะ ไอ้สัตว์ หัวเราะกับตดแตก อย่าตด
เอ้ย
คนสั่งลืม กูต้องแช่ไปก่อนแล้ว
อ่ะ
วันนี้หวังว่าไม่เยอะเหมือนวันวานแล้วนะ วันนี้หวังว่าไม่เยอะไม่หนาแน่นแล้วนะ หนาแน่นไม่เอานะ
แรงมาก
เหรอ
หน้าห้องแป๊บเดียวเต็มเลย แรกก็ไม่มี
เออ
ไปมาโอ้โหไปไหน
เออ
เอาน้ำหน่อย
แข็งเหรอ
น้ำเย็นเลยนะ
แก้วตัก ไม่เชื่อกล้วยอีกเลยไปซอนเอากล้วยมาให้เดี๋ยวเอาไปให้ ซอน กลับมาแล้ว เรียกได้ อยู่ข้างบนเพราะข้างล่างนั่งไม่ได้แฉะอยู่ก็เรียกได้เพิ่ง
ฝากกุญแจมอเตอร์ไซค์ไว้ให้หลานเลยเดี๋ยวให้มันมาเอา
ของใคร
ไอ้ตาบิ๊ก
อ๋อตาบิ๊กโอเค
บอกมันว่าให้มันเรียกเอาที่บ้านคืนเป็นมันล็อกบ้าน
เออโอเค ตาบิ๊ก มีบุหรี่อะไรอ่ะ เออไม่เอาไม่เอาเย็นนะมึนหัวชิบหายเลยเมาแบบพอซื้อไปน่ะเออวิ่งเลยค่ะ ข่าวอีกแล้ว
บอกก่อน
รถน่ะนะ มันเอาหมดแหละอย่าเก็บเพราะว่าคนจอดหน้าห้องใช่ไหม
ใช่เต็มโบ
ผ่านไปผ่านมาพวกนักวิเคราะห์เยอะไงเผื่อฟุกไง ซนน่ะเจอก็เอาอ่ะตรวจตราไงเผื่อลืม